ครับผมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านไพโรจน์เกษตรฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะครับผม วันนี้ก็พามาดูตั๊กแตนเนาะครับเนาะครับผมทดลองไลฟ์ครับผมทดลองไลฟ์ หลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์มานานเนาะครับเนาะครับผมก็ น่าจะนานมากแล้วนะครับเนาะครับผมที่บ่ได้ไลฟ์สดครับผมก็เลยทดลองไลฟ์ดูครับผม อย่าลืมพี่น้องอย่าลืมครับ กลัวเพื่อนๆจะลืมเนาะครับเนาะครับ หาหม่องตั้งกันนะครับเด้อครับผมจะพาชมลูกตั๊กแตนเนาะครับ โอ้ยหม่องตั้งกับบ่มีพี่น้อย เพื่อนๆทุกคนครับผม ก็ยินดีต้อนรับเนาะครับเนาะครับผมยินดีต้อนรับครับ สวัสดีสองท่านเนาะครับเนาะครับผมตอนนี้เข้ามาแล้วครับผม ยังบ่พร้อมนะครับเด้อครับผมแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวหาที่ ตั้งโทรศัพท์อย่างดีก่อนเนาะครับเนาะครับผม สวัสดีครับผมทั้งสองท่านเนาะครับเนาะครับผมก็ขอบคุณครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านไพโรจน์เกษตรฟาร์มนะครับเด้อครับผม ยังไม่ดูเลยเนาะครับเนาะครับว่าสองท่านแรกที่เข้ามาคือใครครับผม โอ้หาหม่องตั้งก็ยากแค่เนาะ ไอ้ที่เห็นดำๆนะครับเนาะครับผมที่เห็นดำๆนี่เป็นลูกตั๊กแตนนะครับ ลูกตั๊กแตน นะครับอายุได้สามวันแล้วเนาะครับ ครับผมก็ทักทายนะครับเด้อครับผมทักทายที่เข้ามาอีก เพิ่มอีกหนึ่งเนาะครับเนาะครับผมก็เป็นสามคนแล้วไล่บ่โดนเนาะพี่น้องมือนี้ครับผมไล่ไม่นานครับผมเพราะว่าทดลองเบิ่งครับผมทดลองดู กลัวจะลืมเนาะครับไม่ได้ไล่นาน เดี๋ยวหาที่ที่ที่ตั้งโทรศัพท์อย่างดีก่อนนะครับเดี๋ยว แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันครับผมเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน มันบ่มีขาวางครับผมมันเป็น iPad เนาะครับเนาะครับผมมันใหญ่ ลมแห้งพี่น้องวันนี้ลมแห้งเพื่อนๆคนลมแรงมากวันนี้ โอ้สิเอาอย่างมาตั้งเลยบัดนี้ ตั้งยากตั้งซาแท้เนาะลงสนอกบัดนี้ครับผม ตั้งโทรศัพท์บ่ได้ก็ลงไล่แต่ตัวเนาะครับ นะครับผมตัวดำๆน้อยๆนะครับผมเป็นจุดๆนะนั่นก็คือเป็น เป็นลูกตั๊กแตนเนาะครับ อายุได้สี่วันแล้วเนาะครับ ห้าท่านเนาะครับเนาะครับผมก็ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกทุกท่านนะครับเนาะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะครับเด้อครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนครับผม ก็เข้าสู่บ้านไพโรจน์เกษตรฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ ทดลองไล่เบิ่งพี่น้องทดลองไล่เบิ่งนะครับเนาะ ลองดู อย่าลืมครับ เสียงอาจจะไม่ดังเนาะครับเนาะครับผมก็ขอบคุณครับผมขอบคุณ ห้าท่านเนาะครับผมตอนนี้เข้ามาแล้วเนาะครับผมก็ขอบคุณที่ยัง จำไพโรจน์เกษตรฟาร์มได้เนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับก็ชมตั๊กแตนเนาะครับเนาะครับผมชมลูกตั๊กแตนไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะครับผม เมื่อกี้สาย สายพันธุ์ครับ โอ้มีกี่สายพันธุ์ครับเยอะครับผมมีหลายสายพันธุ์เนาะครับเนาะครับผมตั๊กแตนหลายสายพันธุ์ครับผม แต่ตัวนี้ของผมเป็นปลาทังก้าโมจีนเนาะครับเนาะครับผมเป็นปลาทังก้าโมจีนครับผม เสียงก็ไม่ค่อยดังเนาะครับบ่ได้ใช้ไมค์พี่น้องครับผมไม่ได้ใช้ไมค์นะครับเนาะครับผม ทดลองดูครับผมยังบ่พร้อม ครับผมก็โอ้ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะครับผมแปดท่านเนาะครับเนาะครับผมแปดล้านดวงใจครับผมที่เข้ารับชม ช่องไพโรจน์เกษตรฟาร์มคือเก่าเหมือนเดิมเนาะครับเนาะครับผมขอบคุณทุกทุกท่านครับผมที่กดไลค์เนาะครับเนาะครับผมให้ไพโรจน์เกษตรฟาร์มครับผมห้าไลค์กับแปดล้านดวงใจครับผม ทดลองเบิ่งซื่อๆหรอกครับผมไม่นานหรอกครับผมไม่นานเนาะครับเนาะครับผมไม่นาน เดี๋ยวก็จบไลฟ์เนาะครับเนาะเดี๋ยวก็จบไลฟ์ครับผม บ่ได้ไลฟ์ตั้งนานครับผมกลัวลืมก็เลยขึ้นทดลองทดสอบเบิ่งครับ ก็ยังเป็นอยู่เหมือนเดิมเนาะครับเนาะครับผมสำหรับเพื่อนๆเนาะครับเนาะครับผมก็ทักทายเข้ามาด้วยครับเด้อครับผมทักทายเข้ามาครับผม เก้าล้านดวงใจเนาะครับเนาะครับผมเก้าล้านดวงใจ บ่ได้ใช้ไมค์พี่น้องครับผมไม่ได้ใช้ไมค์เนาะครับเนาะครับผมก็ ตัวหนังสือก็อาจจะมองไม่เห็นเนาะครับเนาะครับผมอาจจะมองไม่เห็นก็บ่ได้ประกาศชื่อไว้ทักทายทุกคนเนาะครับเนาะครับผม เดี๋ยวผมดูตัวหนังสือตรงหน้า iPad ก่อนเนาะครับเพราะว่ามันไม่เห็นข้อความขึ้นครับผมจักแม่นไผเข้ามาเนี่ยครับ เป็นการทดลองไลฟ์เนาะครับเนาะครับผมหลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์มานานครับผม เนี่ยครับผมเป็นลูกตั๊กแตนทั้งหมดเลยเนาะครับเนาะครับผม เดี๋ยวไพโรจน์เกษตรฟาร์มจะหา หาดูข้อความนะครับเนาะโเห็นข้อความขึ้นเพราะว่า ไม่เคยใช้เครื่องนี้ขึ้นไลฟ์สักทีครับผมเป็นของ iPad เนาะครับเนาะครับผม อ่าครับผมมาแล้วเนาะครับเนาะครับผม รัดเลศสวัสดีครับผมสวัสดีรัดเลศเนาะครับเนาะครับผมก็ยินดีต้อนรับเลยครับเด้อครับผมขอบคุณหลายๆที่แวะมาเยี่ยมยามมาทักทายกันเนาะครับเนาะครับผม ก็เพิ่งหลายเดือนแล้วเนาะครับผมหลายเดือนแล้วที่บ่ได้ขึ้นครับผมก็ ติดภารกิจเนาะครับเกี่ยวข้าวอัดฟางครับผมก็ ทำงานครับผมหลังจากทำงานเสร็จก็ เริ่มกลับมาเลี้ยงตั๊กแตนอีกทีเนาะครับเนาะครับผมขอบคุณรัดเลศครับผมหัวใจพลังบวกสองดวงครับผมขอบคุณหลายด้วยครับเด้อครับผม คิดว่าใช้เวลาไม่นานเนาะครับเนาะครับผมใช้เวลาบ่โดนพี่น้องครับผมเพราะว่าเป็นการทดลอง อย่าลืมพี่น้องอย่าลืมเนาะครับเนาะครับผมอย่าลืมนี่ครับผมเป็นลูกตั๊กแตนทั้งหมดเลยเนาะครับ ดำๆเป็นจุดๆนี่ครับผม ก็ใครที่จะเลี้ยงตั๊กแตนเนาะครับเนาะครับผมก็มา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 เบิ่งเป็นความรู้นะครับเด้อมาดูเป็นความรู้อันนี้คือรำข้าวอ่อนเนาะครับเนาะครับผม เอาลำรำข้าวอ่อนให้กินด้วยครับผมแล้วก็มีหญ้าแล้วก็มีใบกล้วยครับผมใบกล้วย เยอะครับผม ลงเรือนนี้ลงไข่ไปเจ็ดกิโลครับ รอดูว่าจะออกมาเท่าไหร่ครับผมตัวจะได้เยอะไหมเพราะว่า เป็นช่วงลมครับผมแล้วก็อากาศหนาวเย็นนี่ตั๊กแตนจะไม่ค่อยฟักเป็นตัวครับผมก็คันเป็นตัวก็สิสิใหญ่ซ่าเนาะพี่น้องเนาะครับผมตัวตัวโตช้าครับผม ครับขอบคุณหลายๆครับผมเจ็ดไลค์เนาะครับเนาะครับผมห้าหกล้านดวงใจครับ ก็ขอบคุณทุกท่านเนาะครับเนาะครับผมที่ติดตามไพโรจน์เกษตรฟาร์มมาโดยตลอดที่ติดตามรับชมเนาะครับเนาะครับผมรับชมคลิป ครับที่ให้การสนับสนุนไพโรจน์เกษตรฟาร์มครับ ไพโรจน์เกษตรฟาร์มก็ขอขอบพระคุณมากๆครับผมสำหรับทุกท่านเนาะครับ ที่เป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะครับเนาะครับผม โอ้ดีใจหลายครับผมไม่ได้ไลฟ์ตั้งนานเข้ามาครั้งแรกกับเก้าล้านดวงใจแล้วเนาะครับเนาะครับผมอ่าสวัสดีน้องนันครับผมสวัสดีน้องนันเนาะครับเนาะครับผมน้องสาวน้องนันครับผมก็เข้ามาทักทายพี่ไพโรจน์เนาะครับเนาะครับผมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณน้องนันเนาะครับเนาะครับผมน้องนันชาว ชาวสวนเนาะครับเนาะครับผม เอฟ ซี หนึ่งครับผมกระโบกมือทักทายครับผมครับสวัสดีน้องนันเด้อขอบคุณหลายๆครับผมที่ยังจำพี่ไพโรจน์ได้เนาะครับเนาะครับผมพี่ไพโรจน์ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ตั้งนาน พอขึ้นมาก็มาเจอกันเนาะครับเนาะครับผมก็ทักทายพูดคุยครับผม ส่งข้อความเข้ามาทักทายได้เนาะครับเนาะครับผม ก็ลองเบิ่งครับผมก็คิดว่า ลองดูจะเป็นระยะเวลาสั้นๆเนาะครับเนาะครับผมไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับผม ครับน้องนันเนาะครับเนาะครับผมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาก่อนและมาหลังเนาะครับผม ตอนนี้ก็ เก้านาทีจะสิบนาทีแล้วพี่น้องจะสิบนาทีแล้วเนาะครับเนาะครับผมโอ้อากาศหนาวครับผม ทางบ้านผมหนาวนครพนมครับผมอำเภอเรนูนี่ลมแห้งครับผมลมทั้งวันครับผมลมลมตลอดวันเลยนะครับ เป็นการทดลองไลฟ์ตั้งนานเนาะครับโอ้หลายเดือน ตั้งแต่ ตั้งแต่ก่อนฤดูการทำนาเนาะครับเนาะครับผมจนทำนาเกี่ยวข้าว เรียบร้อยครับผมอัดฟางเนาะครับก็มีโอกาสครับผมวันนี้มีโอกาสได้ขึ้นไลฟ์ครับผม ได้ขึ้นมาทักทายสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับ ก็คือเก่าเหมือนเดิมครับผมสำหรับไพโรจน์เกษตรฟาร์มเนาะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผม แต่ยังคิดถึงเพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมครับผม ก็มีเปลี่ยนแปลงไงก็เฉพาะ เฉพาะรูปลักษณ์เนาะครับผมหน้าตาครับผม โอ้พี่น้องเห็นหน้าบ่ตกใจบ่เนาะครับเนาะครับผมไพโรจน์เกษตรฟาร์ม เดี๋ยวจะให้ดูหน้าค่าตากันหน่อยเนาะครับเนาะครับผมดูหน้าค่าตาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับผม ครับผมสวัสดีครับผม นี่แหละครับผมโสมหน้าเป็นคุณโจรขึ้นทุกวันแล้วครับผมเดี๋ยวนี้เป็นคุณโจรขึ้นทุกวันแล้ว อากาศหนาวมากครับผมอากาศหนาวมาก ครับผมสิบ สิบไลค์เนาะครับเนาะครับผมอันนี้คือเป็นซิปครับผมซิปที่ ที่โรงเรียนตั๊กแตนเนาะครับเนาะครับผมเป็นซิปครับผม ใช้สำหรับเวลาเอาให้เอาถาดลำเนาะครับเนาะครับผมถาดลำ เวลาให้หญ้าให้ยังก็เอาเข้าทางนี้ครับผม มีซิปอยู่สี่ทางพี่น้องครับผมซิปอยู่สี่ด้านนะครับเนาะครับผมเข้าด้านไหนก็ได้ครับผม ก็ยังเหมือนเดิมครับผมไพโรจน์เกษตรฟาร์มเนาะครับผม เปลี่ยนแปลงไปก็คือแก่นิดหน่อยพี่น้องครับผม แก่แล้วเนาะครับเนาะครับผมหนวดเขาเริ่มขาวพี่น้องเอ้ยครับผมเริ่มเป็น เริ่มเป็นพญาพญาผมขาวแล้วพี่น้องครับผมพญาผมขาวเนาะครับเนาะครับผม เอาครับผมส่งข้อความเข้ามาทักทายกันได้เด้อครับผมเป็นไผเข้ามาแล้วก็ดีครับผมถ้าใครเข้ามาแล้วก็ทักทาย ครับผมให้ไพโรจน์เกษตรฟาร์มเห็นหน่อยเนาะครับเนาะครับผมเข้ามาก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่เห็นข้อความเนาะครับเนาะครับผมพอไพโรจน์เกษตรฟาร์มเพิ่ง ใช้เครื่องนี้เนาะครับเนาะครับผมตอนนี้ก็เห็นแล้วถ้าใครส่งข้อความเข้ามาก็จะเห็นเนาะครับเนาะครับผมสิบเอ็ดล้านดวงใจกับสิบไลค์เนาะครับเนาะครับผม ครับ การผ่านกฎผ่านเกณฑ์ก็ผ่านไปดนแต่นานเลยแหละพี่น้องครับผมแต่อยากทักทายเนาะครับเนาะครับผมรอครับพี่ชายวสันน้องนันโอ้ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อครับผมขอบคุณน้องนันเนาะครับเนาะครับผม ยังปากหวานเหมือนเดิมเนาะครับเนาะครับผมน้องสาวของไพโรจน์เกษตรฟาร์มครับผม ตอนนี้ก็ เริ่มแล้วเนาะครับเนาะครับผม หน้าตานี่ก็โอ้ยขาวเป็นคราบออกเนาะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวครับผมลมหนาวพัดไม่เคยใช้ครีมทาหน้าสักทีเนาะครับ ครับก็เหลืออยู่หกล้านดวงใจเนาะครับเนาะครับผมหกล้านดวงใจสิบเอ็ดล้านดวงใจน้องนันกับหัวเราะมาเนาะพี่น้องเนาะครับผม <laughs> ครับผม ครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณมากๆว่าวภาษาย่อเนาะพี่น้องเนาะครับผมย่อนครพนมครับผม พี่น้องฟังออกบ่ครับผมย่อย่อนครพนมเนาะครับเนาะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าภาษาย่อครับผม ครับกับสิบล้านสิบสิบไลค์เนาะครับเนาะครับผมกับเจ็ดล้านดวงใจครับผมขึ้นถึงสิบเอ็ดเนาะครับถึงสิบเอ็ดก็ลงมาเจ็ดครับผม ครับผมกับสิบเอ็ดล้านดวงใจสิบเอ็ดล้านดวงใจเหมือนเดิมครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ไม่ไม่ได้คอมเมนต์ลงมาเนาะครับเนาะครับผมเอาทักทายหน่อยด้วยครับเด้อครับผมทักทายหน่อยครับมีใครบ้างครับผมคอมเมนต์ลงมาหน่อยครับผมไพโรจน์เกษตรฟาร์มที่ได้เห็นเนาะครับเนาะครับผมจะได้เห็นชื่อ จะได้เห็นช่องครับผมว่าเป็นไผ่เนาะครับเนาะครับผมก็ที่ผ่านมาครับผมผ่านมาก็เห็นแต่รัตเลศเนาะครับเนาะครับผมรัตเลศแล้วก็น้องนันครับผม เพราะว่าเพิ่งเห็นข้อความครับผมเพิ่งเห็นข้อความเนาะครับเนาะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จบแล้วเนาะครับเนาะครับผมเดี๋ยวก็จบแล้วครับผม ทดลองเบิ่งซื่อๆพี่น้องนี่คืออุปกรณ์สำหรับใช้ฟักไข่ตั๊กแตนเนาะครับเนาะครับผม มาเอาความรู้นำเด้อพี่น้องเด้อครับผมใครที่อยากจะเลี้ยงตั๊กแตนเนาะครับ นี่อันนี้เป็นกล่องโฟมครับผมอันนี้เป็นกล่องขนาดใหญ่เนาะครับเนาะครับผมบรรจุไข่ได้หลายครับผม นี่ครับผมถ้าตัวฟักใหม่จะเป็นตัวสีขาวแบบนี้เนาะครับเนาะครับผมนี่ครับ แต่ถ้าอายุได้สามสี่วันแล้วนะครับเนาะครับผมจะเป็นตัวสีดำแบบนี้ครับเป็นตัวสีดำครับผม อันนี้คืออุปกรณ์สำหรับการฟักไข่ครับ ไข่ตั๊กแตนก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับเนาะครับผมอยู่ข้างล่าง เอาทรายครับผมทรายรองแล้วก็เอาไข่ตั๊กแตน วางลงไปนะครับเนาะครับผมอันนี้ฟักจะหมดแล้วนะครับเนาะครับผมฟักแล้วก็เหลือแต่ฟองน้ำครับผมไพโรจน์เกษตรฟาร์มบอยเด็ดออกเนาะครับเนาะครับผม ที่เป็นขาวๆครับผมเป็นขาวๆขุยๆนี่คือคราบตั๊กแตนครับผมที่ที่ลอกคราบที่ออกมาใหม่แล้วก็ต้องลอกคราบเลยนะครับเนาะครับผม ตั๊กแตนไม่เหมือนอย่างอื่นครับผมแล้วก็มีกล่องครับผมกล่องพลาสติกเนาะครับเนาะครับผม ใช้สำหรับฟักไข่ตั๊กแตนเห็นบ่ครับผมไข่ตั๊กแตนนะเป็นซ้อๆนะแม่นบัดนะครับ มีมุมนู้นอีกนะครับ สวัสดีทุกท่านทุกบ้านจ้าเนาะครับเนาะครับผมจากน้องนันครับผม ครับอันนี้ก็คือรำข้าวอ่อนครับผมที่ใช้ให้ที่เอาให้เป็นอาหารตั๊กแตนนะครับเนาะครับผม สวัสดีโซสามสายครับผมสวัสดีโซสามสายนะครับเนาะครับผมก็ดีใจครับผมดีใจที่ได้พบทุกทุกคนนะครับเนาะครับผม ยินดีครับผมยินดีที่ได้ ที่ได้ที่ได้พบทุกคนครับผมหลังจากที่ไม่ได้เจอมานานนะครับเนาะครับผมโซสามสายครับพี่นันสวัสดีครับวสันต์นะครับเนาะครับผม โซสามสายก็ให้สเกอร์หัวใจมาครับผม ครับก็ขอบคุณทุกทุกท่าน ก็บ่ได้ขึ้นครับผมบ่ได้ขึ้นไลฟ์ตั้งนานครับผมไม่ได้ขึ้นไลฟ์ตั้งนานแล้วก็ไม่ได้เจอกันเนาะพี่น้องครับผมสำหรับเพื่อนเก่าๆเนาะครับเนาะครับผมที่ผ่านไปเบิดแล้วก็คือ คือดูดูกันตรงที่ไปดูคลิปครับผมก็ บ่แม่นผมบ่ไปเบิ่งเด้อพี่น้องครับผมผมก็ไปดูครับผมไปดู แต่บางทีผมก็อาจจะไม่ได้คอมเมนต์เนาะครับเนาะครับผม เพราะว่าเวลา ก็บ่มีปานใดครับผมครับ ซอสามสายก็สู้ๆว่าซั่นครับผม สวัสดีคุณซอสามสายเนาะครับเนาะครับผมจากน้องนันครับผมนันติ้งเนาะครับเนาะครับผม ครับ ก็ขอบคุณครับผมขอบคุณทักทายทุกคนเนาะครับเนาะครับผมคิดว่าใช้เวลาอีกบ่นานครับพี่น้องครับผมอีกจักสี่ห้านาทีเนาะครับเนาะครับผมเพราะว่า ตอนนี้ก็ได้สิบหกนาทีแล้วครับผมได้สิบหกนาทีครับผมกับการ การทดลองไลฟ์เนาะครับเนาะครับผมการทดลองไลฟ์ของไพโรจน์เกษตรฟาร์มครับผม นี่ก็เป็นอุปกรณ์ครับผมอุปกรณ์การฟักไข่ตั๊กแตนเนาะครับ ก็ อยู่อยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะครับผมจบหน้างานครับผมจบหน้างาน จบหน้างานก็คือบ่มีหยังครับผมไม่มีอะไรทำก็คือต้องหาอาชีพครับผม ก็ไพโรจน์เกษตรฟาร์มก็เลือกเอาอาชีพเลี้ยงตั๊กแตนเนาะครับเนาะครับผม ครับผมก็สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งเนาะครับเนาะครับผมแปดล้านดวงใจเนาะครับเนาะครับผม แต่ยังไม่ลืมไพโรจน์เกษตรฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะครับผมยังไม่ลืมครับผม โอ้ยออกก่อนพี่น้องครับผมเดี๋ยวตั๊กแตนที่ออกเนาะครับเนาะครับผมเดี๋ยวตั๊กแตนจะออกมาข้างนอกครับผม ครับนานๆทีเลย บ่บ่บ่ค่อยบ่ค่อยเห็นเนาะครับเนาะครับผมว่าตัวหนังสืออยู่ มันมันบังผ่าเขียวครับผม ผมกลัวตั๊กแตนออกครับผมเดี๋ยว ต้องใช้อุปกรณ์เสริมสายตาเนาะพี่น้อง ครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี เดี๋ยวเพิ่มอีกสองตาครับผมก็น่าจะมองเห็น ซอสามสายก็หัวเราะเนาะพี่น้องเนาะครับผมครับผม นี่เห็นแล้วครับผมเห็นแล้ววันนี้เนาะครับ สังเกตพี่น้องเอ้ยครับผมจากกลับกลับจากต่างประเทศเนาะครับเนาะครับผมกลับจากต่างประเทศก็หนวดเข้าก็เริ่มแล้วครับผมมาอยู่บ้านเราครับผม จะเริ่มเป็นโจรแล้ว ใส่แว่นดูแก่นะครับว่าท่านครับผมก็ตามอายุไขแล้วครับผม ตามอายุไขครับ คนเฮาครับผมขึ้น ขึ้นหลักห้าแล้วครับเนาะครึ่งมนุษย์แล้วครับผม ครับ แต่ตามอายุครับผมแก่ก็ยอมรับแล้วครับผมโทรสามสายเอ้ยครับผม <laughs> ครับผม ครับ ถ้าไม่ใส่มันก็มองไม่เห็นเนาะครับเนาะครับผม ครับจากแปดล้านดวงใจครับผม โทรสามสายว่าสู้สู้สู้ว่าท่านครับผมครับสู้สู้คือกันเด้อครับเด้อครับผมทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมทุกทุกคนครับผมเป็นยังไงบ้างหลังผ่านมาครับผมหลังจากผ่าน กดผ่านเกณฑ์มาแล้วครับผมมีใครได้เงินเดือนบ้างไหมครับผม เป็นใครได้เงินเดือนจากพียูหรือยังครับผม มีใครได้เงินจากพี่ยูไหมครับผมได้ค่าปลาทูค่าขนมบ่พี่น้องครับผม <laughs> ครับผม น้องงันก็หัวเราะนะครับเนาะครับผมน้องงันหัวเราะครับผมสวัสดีครับผมแม่หมีสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับเนาะครับเนาะครับผมเอาเข้ามาเครื่องหัวพี่น้องครับผมเปิดออกมาตั๊กแตนที่ออกนะครับเนาะครับผมก็สวัสดีแม่หมีด้วยครับเด้อครับผมขอบคุณครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านเนาะครับเนาะครับผมที่เข้ามาช่องไพโรจน์เกษตรฟาร์มวันนี้ครับผมแต่นานๆทีเนาะครับเนาะครับผมไม่ค่อยได้ขึ้นมาครับผมต่อสามสายกับแม่หมีสวัสดีครับประธานสวัสดีครับแม่หมีประธานผม ครับผมน้องนันกับแม่หมีสวัสดีค่ะประธานครับผมแม่หมีกับน้องซอน้องซอสวัสดีเด้อประธานสบายดีไหมประธานครับผมคิดถึงครับแม่หมีประธานจากซอสามสายเนาะครับเนาะครับผม ครับ ก็คิดถึงทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับผมไพโรจน์ก็คิดถึงทุกผู้ทุกคนครับผมก็ขอบคุณครับผมขอบคุณสำหรับการสนับสนุนเนาะครับเนาะครับผมการสนับสนุนจาก การสมัครเป็นสมาชิกเนาะครับเนาะครับผมและก็ด้านการดูคลิปครับผมก็ขอบคุณแม่หมีเนาะครับเนาะครับผมที่อยู่ยั่งยืนกับไพโรจน์เกษตรฟาร์มมาโดยตลอดเนาะครับเนาะครับผมแต่ทางทางที่ไพโรจน์เกษตรฟาร์มเนาะครับเนาะครับผมก็บ่ได้ บ่ได้สมัครหรือว่าบ่ได้บ่ได้สนับสนุนกลับเลยเนาะครับเนาะครับผมแม่หมีก็ยังอยู่กับไพโรจน์เกษตรฟาร์มมาโดยตลอดตั้งแต่ เริ่มครับผมตั้งแต่เริ่มจนจะจบเนาะครับเนาะครับผมก็ขอบคุณไว้ณที่นี้เนาะแม่หมีเนาะครับผมแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับผม ที่ ได้ให้โอกาสแล้วก็สนับสนุนไพโรจน์เกษตรฟาร์มได้มายืนอยู่ตรงนี้ครับผมได้ถึงตรงนี้เนาะครับเนาะครับผม คิดฮอดวันเวลาสมัย เก็บ เก็บชั่วโมงเนาะท่านแม่นครับผม ตอนช่วงนั้นก็คือเป็นเวลาที่พวกเราทุกคนวิ่งกันเนาะครับเนาะครับผมวิ่ง นั่นไทยก็หาชั่วโมงนะครับเนาะครับผมต้องการที่จะผ่านด่านไปครับผมผ่านไปเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นตอนเนาะครับผมครับผมทำอะไรครับว่าท่านมีใบตองด้วยว่าท่านอันนี้เป็นไอ้นั่นแม่หมีเป็นเป็นโรงเรือนตั๊กแตนครับผมโรงเรือนตั๊กแตนเนาะครับเนาะครับผม ก็หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็กลับมาเลี้ยงตั๊กแตนอีกเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เพิ่งอายุได้สี่วันครับผมอายุเพิ่งได้สี่วัน ที่เป็นดำๆนี่ก็คือลูกตั๊กแตนทั้งหมดเลยครับผมลูกตั๊กแตนทั้งหมดเลยเนาะครับเนาะครับผมก็มีเอาลำข้าวให้กิน ครับผม อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ไม่มีอุปกรณ์เพาะ ฟักไข่ตั๊กแตนครับผม โทรศัพท์พังหลายเครื่องครับแม่หมีว่าท่าน <laughs> โอ้ยครับผมบัวาไผ่เลยเนาะครับเนาะครับผมโทรศัพท์ ของผมอยู่เกาหลีก็หกเจ็ดเครื่องเนาะพี่น้องเนาะครับผมตอนอยู่เกาหลีนี่ พกโทรศัพท์ทีละเจ็ดเครื่องเนาะครับเนาะครับผมพายกระเป๋าไปใส่มาใส่นี่ว่าแม่นคอสิหักนะครับผมหนักโทรศัพท์เนาะครับเนาะครับผมก็เพื่อหยังครับก็เพื่อ ช่วยเพื่อนๆเนาะครับเนาะครับผมแล้วก็สนับสนุนทุกทุกคนครับผมอยากจะให้ผ่านช่วงนั้นอยากให้ผ่านทุกคนผ่านไวๆเนาะครับเนาะครับผม ครับ ครับไม่มีไม่ใช่ครับหมดโทรศัพท์ไปหลายหลายสาขาว่าท่านครับผม <laughs> ตอนนี้เหลือเครื่องเดียวครับว่าท่านครับผมครับว่าคือว่านะครับผมมันก็ต้องผ่านไปตามกาลเวลาเนาะครับเนาะครับผม อย่างพวกเราครับผมแต่ก่อนก็ พี่ไพโรจน์ก็ทุบไปหลายเครื่องหลายเนาะนะครับผมหลายครับผมเพราะว่าตอนนั้นมัน มันไม่มันไม่สะดวกเนาะครับเนาะครับผมติดขัดเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่ว่าการสนับสนุนเพื่อนๆเนาะครับเนาะครับผมก็ก็อาจจะมีการใส่อารมณ์เนี่ยนิดหน่อยครับผม ครับแต่ทุกวันนี้เนาะครับเนาะครับผมทุกวันนี้ก็เห็นเพื่อนๆที่สนับสนุนมาทุกคนทุกช่องเนาะครับเนาะครับผมก็ ก็ผ่านไปทุกคนแล้วกับไพโรจน์เกษตรฟาร์มก็ดีใจพี่น้องครับผมดีใจมากครับผมที่ได้มีส่วนร่วมได้มีการสนับสนุน ให้เพื่อนๆของเราทุกคนเนาะครับเนาะครับผมที่ทำ YouTube ด้วยกันได้ผ่านขึ้นมาครับผมได้ผ่านขึ้นมาผ่านด่านผ่านขั้นขึ้นมาครับผมก็อาจจะไม่มีอะไรครับผมไม่มีอะไรให้เพื่อนๆมากมายไม่มีอะไรตอบแทน มากมายเนาะครับเนาะครับผมแต่ก็ ก็ มี มีความขอบคุณเนาะครับเนาะครับผมคำว่าขอบคุณจากไพโรจน์เกษตรฟาร์มครับผมกับไพโรจน์เกษตรฟาร์มก็ได้เข้าไปดูช่องช่องหนึ่งเนาะครับเนาะครับผมที่เพิ่นทำไอ้ คลิปเกี่ยวกับไอ้ครอบครัวครอบครัวเจแปนเนาะครับเนาะครับผมไพโรจน์เกษตรฟาร์มก็เข้าไปเบิ่งเนาะครับเนาะครับผม ได้เข้าไปดูเพิ่นกับมีการแนะนำแนะนำครอบครัวเจแปนเนาะครับเนาะครับผมพี่ไพโรจน์ว่าซั่น ผอมคักว่าซั่น งานหลายเนาะ ครับผมตอน ตอนก้อนเกี่ยวเข่าครับผมอายุไอ้น้ำหนักเนาะครับเนาะครับผมน้ำหนักอยู่ที่ห้าสิบสามครับผม ช่วงนี้เหลืออยู่ประมาณสี่สิบบ่ฮอดสี่สิบหกครับผมสี่สิบห้ากว่าๆนะครับเนาะครับผมสังเกต สังเกตครับผมผอม ว่าอยู่เกาหลีว่าแม่นงานหนักแล้วพี่น้องครับผมมาอยู่บ้านงานตัวเองแห้งหนักครับผมยิ่งหนักไปใหญ่ครับผมถ้าไม่ทำก็ อยู่บ้านเราเนาะครับเนาะครับผมก็คือว่าคนบ้านเราก็ฮู้ดีครับผมถ้าไม่ทำก็อยู่ลำบากครับผม ครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับนะครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณซอสามสายเนาะครับเนาะครับผมการรักษาสุขภาพเหมือนกันทุกคนครับผมช่วงนี้หน้าหนาวด้วยเนาะครับเนาะครับผม ก็อีกไม่นานเนาะครับเนาะครับผมใช้เวลาอีกไม่นานครับผมตอนนี้ก็ยี่สิบสี่คิดว่าอีกประมาณสัก ประมาณสักสิบนาทีเนาะพี่น้องเนาะครับผม ทดลองดูครับผมทดลองดูครับ อีกสักสิบนาทีหรือว่าอาจจะไม่ถึงไพโรจน์เกษตรฟาร์มก็ ต้องขออำลาเนาะครับเนาะครับผมพี่น้องทุกคนครับผมเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะครับเนาะครับผม ครับพูดถึงตอนสมัยก่อนเนาะครับเนาะครับผมว่าถึงตอนสมัยก่อนพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีป้าเจครับผม <laughs> ดีใจหลายครับผมได้พบป้าเจเนาะครับเนาะครับผมก็ยินดีต้อนรับเนาะครับเนาะไม่มีอะไรครับป้าเจไม่มีอะไรมากมายครับผมวันนี้ก็ทดลองดูครับผมทดลองดูหลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์มานานครับผมอย่าลืมนะครับเนาะครับผม ครับผมกำลังที่พูดถึงสมัยก่อนว่าซั่นครับผม <laughs> สมัยการ ตอนตอนทำใหม่ๆเนาะครับเนาะครับผม ขอบคุณค่ะไม่อยากให้ทุกคนลืมพี่เออาจารย์ใช่ครับผม ช่องนี้คือช่องที่ ให้ความสำคัญกับน้องๆแล้วก็เพื่อนๆที่ทำ YouTube ใหม่ทุกคนเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นทางด้านหลังบ้านนะครับเนาะครับผมหลังบ้านใครติดขัดมีปัญหาอะไรนะครับเนาะครับผมก็ไปหาครูเอเนาะครับเนาะครับผมครูเอครับผม ครับก็ ถ้าบอกช่องได้ตรงนี้ก็จะบอกนะครับเนาะครับผม ครับก็ ใครมีปัญหาเนาะครับเนาะหลังบ้านติดขัดเรื่องใดครับผมแก้ไม่ได้ครับผมแก้ไม่ได้ไม่หายก็หาครูเอนะครับเด้อครับผมขอบคุณป้าเจครับผมขอบคุณป้าเจครับผมที่ สนับสนุนเนาะครับเนาะครับผมสนับสนุนครับผมให้สติกเกอร์มาครับผมขอบคุณมากครับผม ขอบคุณป้าเจนะครับเด้อครับผมครับ ขอบคุณมากๆครับผมป้าเจครับ กำลังพูดถึงตอนสมัยก่อนวิ่งครับผมวิ่งหาชั่วโมงนะครับเนาะครับผมก็ต่างคนก็ต่างซอยกันครับผมต่างคนต่างซอยกันครับผมขอบคุณแม่หมีนะครับเด้อครับผมขอบคุณแม่หมีขอบคุณป้าเจขอบคุณทุกคนครับผมไม่ว่าจะสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนขอบคุณหลายๆครับผมอันนี้ไพโรจน์เกษตรฟาร์มขึ้นมานี่โบได้อันนั้นเลยครับเด้อครับผมไพโรจน์เกษตรฟาร์มขึ้นมาแค่ทดลองไลฟ์ดูเนาะครับเนาะครับผมคิดฮอดทุกผู้ทุกคนครับผมคิดถึงเพื่อนๆทุกท่านครับผม ครับผมกับป้าเจเนาะครับเนาะครับผมก็เป็นผู้ ผู้ใหญ่ที่อาวุโสครับผมที่ไพโรจน์เกษตรฟาร์มคนหนึ่งเนาะครับเนาะครับผมก็นับถือครับผมแล้วก็สนับสนุนกันมาตั้งนานครับผมกับป้าเจเนาะครับเนาะครับผมตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนตอนผมผมผ่านมาแล้วป้าเจยังยังอยู่ประมาณสักหลักพันหลักหลักหลักเครื่องพันเนาะครับเนาะครับผมหรือว่าประมาณนี้แหละครับผมก็ ช่วงนั้นก็ป้าเจก็ห่างหายไปเนาะครับเนาะครับผมหายไปไพโรจน์เกษตรฟาร์มก็ไปถามหาตลอดครับผมกับน้องชายครับผมน้องน็อกคันแนลเนาะครับเนาะครับผม น้องชายนอกเนาะครับเนาะครับผมขอบคุณพี่ไพโรจน์ท่านพี่เอและบ้าน ธรรมอินทร์ทุกทุกท่านครับผมครับผมก็ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณ แม่หมีขอบคุณป้าเจครับผมขอบคุณซอสามสายขอบคุณน้องนันเนาะครับเนาะครับผมแล้วก็ทุกทุกท่านครับผมที่อยู่ตัวอยู่ตอนนี้เนาะครับเนาะครับผมที่ดูไลฟ์สดไพโรจน์อยู่ตอนนี้ก็ เหลืออยู่เก้าล้านดวงใจเนาะครับเนาะครับผมแต่ไม่ประสงค์จะจะออกนามเนาะครับเนาะครับผมกระบอกเป็นอย่างครับผมก็ขอบคุณ สำหรับความมีน้ำใจแล้วก็เป็นมิตรไมตรีต่อกันเนาะครับเนาะครับผมสำหรับแม่หมีป้าเจหรือว่าทุกทุกท่านโซสามสายเนาะครับเนาะครับผมอ่าฝากคิดถึงพ่อใหญ่ธรรมอินทร์นะครับเด้อครับผมธรรมอินทร์เนาะครับเนาะครับผมธรรมอินทร์ครับผมแต่ก่อนก็โอ้ครับผมวิ่ง สู้กันมาตลอดเนาะครับเนาะครับผม วิ่งสู้กันมาตลอดครับผมไปไหนไปด้วยคิดถึงสมัยแม่หมีเนาะครับเนาะครับผมแม่หมีขึ้นไลฟ์ไพโรจน์เกษตรฟาร์มเนาะครับเนาะครับผมก็พากันจัดทีมไปครับผมพากันจัดทีมเนาะครับเนาะครับผม จัดทีมไปครับผมไปก็ อาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างเนาะครับเนาะครับผมกับ กับสายที่มาทางด้านข้างหรือว่า ด้านที่ว่าคิดไม่ค่อยดีนะครับเนาะครับผมกับไพโรจน์เกษตรฟาร์มก็ไปกระทบกระทั่งกับกันมาก็หลายบ้านนะครับเนาะครับผม จนมาถึงจุดนี้ครับผม ครับก็ขอบคุณทุกทุกท่านเนาะครับเนาะครับผมคิดว่าน่าจะได้เวลาแล้วเนาะครับเนาะครับผมอีกสองนาทีเนาะครับเนาะครับผมไพโรจน์เกษตรฟาร์มก็ ต้องขอกล่าวคำอำลาพี่น้องเนาะครับเนาะครับผมขอให้พี่น้องทุกคนเนาะครับเนาะครับผมขอให้มีความสุขความเจริญนะครับเด้อครับผม มีอายุที่ อายุอีหยังล่ะเพิ่นว่าครับผมมัน ไอ้สุขภาพแข็งแรงเนาะครับผมร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงครับผมขอบคุณแม่หมีนะครับเด้อครับผมขอบคุณแม่หมีขอบคุณป้าเจครับผมขอบคุณน้องนันติ้งแล้วก็ขอบคุณโซสามสายธรรมอินหรือว่าใครๆก็ตามครับที่อยู่ดูอยู่ตอนนี้นะครับเนาะครับผมครับผมขอบคุณทุกๆท่านครับผมที่มาเป็นกำลังใจให้ไพโรจน์เกษตรฟาร์มคือเก่าเนาะครับเนาะครับผมสำหรับวันนี้เนาะครับเนาะครับผม ไพโรจน์เกษตรฟาร์มเนาะครับเนาะครับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมขอบคุณทุกทุกท่านครับผมดูแลสุขภาพดีๆนะครับเด้อครับผมทุกคนดูแลสุขภาพดีๆครับผมครับผมมีเงินมีทองใช้เนาะครับเนาะครับผมลงคลิปไหนก็ให้เต็งๆเฮงๆปังๆนะครับเด้อครับผมเฮงๆปังๆครับผม love ๆทุกท่านครับผมสวัสดีครับผมเจอกันใหม่เนาะครับเนาะครับผมถ้ามีโอกาสครับผมขอบคุณทุกท่านครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับกำลัง หาหม่องลงไล่แล้วพี่น้องมันนี้ครับผม